ตั้งร้านแล้วครับ ตกตอนเย็นมา ขายปิ้งไก่อีกแล้ว กับบรรยากาศ ผู้เฒ่าผู้แก่มาขายบักหมอกบักไม้เพื่อนนะ โอ้หัวขาหน่อไม้ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด้อครับมื้อนี้ตลาดนัดบ้านบะขีเฮา ฟักทองก็มี บักอือบักผักอีตุงผักอีตู พวกน่ะ ฟักทอง มาแล้วนะครับ สนใจนะครับ ตลาดนัดวันจันทร์บ้านป่าขีนะครับ เชิญเลยครับ <laughs> อันนี้ก็ย่านะครับ <laughs> อันนี้
จะไปไหนล่ะคุณย่า
นี่ครับผมนี่
โอ้
ตั้งร้านเรียบร้อยแล้วครับผม ที่ ศาลากลางประจำหมู่บ้านนะครับ
พร้าวมะพร้าว
ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมง นะครับ
ลูกยี่สิบลูกสิบบาทก็มีแล้วแต่ขนาดค่ะ
ร้านปิ้ง ลูกสิบบาท ครับ แล้วแต่ขนาดครับนี่
ค่ะ
มาดูมาชมครับ
ก็มีสามลูกยี่สิบก็มี
บักอือ
แล้วแต่
เอาไปบวชก็ได้ เอาไป
ใช่ค่ะ
ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้น้องเอ้ยบักโตน
เฮ้ย ขยะเด้อค่ะเด้อน้อยหน่อย
สุดยอดสังขยาเนาะ อู้บักพริก
บ่แล้ว
หน่อไม้
น้องใส่อย่านั่งซื้อแล้วต้องไปแจกให้เนาะ
นี่ครับ อันนี้ หญ้าแล้วเกี่ยวหญ้าพร้อมทำความสะอาดไปน้ำ
มาเลยมาเลย
<laughs> เกี่ยวหญ้าพร้อมโว้ แค่ค่ะคักวัวครับผม คักขนาด โอ้หมูนี่ปิ้งไก่เนี่ยปิ้งใหญ่ๆเลยครับผมปิ้งใหญ่ปิ้งน้อยก็ขายสิบบาทคือเก่าครับผม คือกันนะครับ อ่ะ ใส่กรอกกินกับข้าวเหลือ พ่วงหนึ่งครับผม มื้อนี้ตาหน่อยมาแต่เช้าๆพุ่น ขอบคุณกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไฟข่อยติดบ่ล่ะพี่น้อง
มาเลยอื้อน้อยอื้อน้อยสิบบาทสิบบาท
ไฟติดบ่ล่ะ
สามลูกยี่สิบก็มีค่ะ ลูกละสิบบาทก็มี อย่านั่งอยู่ซื่อๆนะ เกี่ยวลง เกี่ยวลง เดี๋ยวซักก่อนดูก่อนลงก่อน
ไฟติดหรือเปล่า
มาแล้วบ่จังนั่งซื่อ แค่สิไปซ่องบ้างแค่สิจอดแค่สิไปดูแล เราเป็นเกษตรกรที่กันต้องเบิ่งกันได้ไหมเรา
ไฟคือสีบ่ติด ไปพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็เริ่มทยอยมาครับผม ตอนปิ้งไก่เฮาก็ ตั้งเต็มที่เลยครับผม อืม เออ จักสิกินกับหยัง ไปก่อน เดี๋ยวเราก็ออกมาดอกเอ้ย โอ้ย แม่ค้าพ่อค้า กำลังทยอยมา ครับผม นำสินค้ามา ผักโคงผักขาก็มี นี่รถก็มา เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขายปิ้งไก่ยามมื้อแลง ไปทางนี้คือบ่ติด เนาะ ใจเย็น
เอาพี่ เอาพี่ ยาย
นี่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  นี่นี่คุณครูก็มา
เออเออเพิ่นสิให้ให้ซะดอก
มา มึงมั้งมาซองมึงมั้งครับผม ตาหน่อยก็บ่ฮู้คือกันเห็นแต่แม่เพิ่นว่า เพิ่นว่าครูสิมามึงว่าซั่น หรือจั่งใด อืม อ่ะ ขายของก่อนบ่อยากให้ออกมาดอกครับผมเพราะว่ามันร้อน ร้อนแดดร้อนนั่น อืม เอาย่าบ่ขายบ่มื้อนี้ บ่มีของขาย นั่นเด้บักพร้าว <laughs> มื้ออื่นมีบุญครับผม อืมไฟตาหน่อยคือบ่ติดฝั่งนี้ โอเคครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ บรรยากาศสินค้าบ้านๆ
เจ้า เจ้าเจ้า สิบมี